สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบรรด้านกีฬาฟุตบอลครับทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับเจอหน้าค่าตากันแล้วก็อย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1แชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับท่านใดที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับนี่เห็นไหมครับมีเอฟเฟกแบบเอฟเฟกฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะเอฟเฟกแบบธรรมชาตินะเอฟเฟกนะครับก็ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะนี่คือช่องฟุตบอลที่รวบรวมนะครับแฟนบอลทุกทีมเอาไว้ด้วยกันแม้ว่าแอดมินจะเป็นแฟนหงแดงแบบ1,000,000%นะครับแบบเข้ากระดูกดำก็ตามใครอย่าคิดมาแยมนะ <laughs> อ่ะประเด็นวันนี้ก็มันก็เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในช่วง pre-season นะครับส่วนลิเวอร์พูลเอง หลังจากอุ่นเครื่องชนะคริสตัลพาเลซที่สิงคโปร์แล้วเนี่ยก็กลับไปเตรียมทีมต่อนะครับอยู่ที่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ออสเตรียแล้วนะครับคิดว่า แล้วเดี๋ยววันที่21นะครับคืนวันที่21เที่ยงคืน15นาทีก็จะเจอกับไลป์ซิกนะครับอุ่นเครื่องตามด้วยวันที่25ก็จะเจอกับ Red Bull Salzburg นะครับ2ทีมที่ มีRed Bull นะครับเป็นเจ้าของ เป็นสปอนเซอร์เป็นเจ้าของด้วยหรือเปล่านั่นแหละนะ ทีนี้ ประเด็นที่จะต้องมาคุยกันนะครับก็ตามที่ผมขึ้นหัวข้อเอาไว้เลยนะครับ3สิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลนะครับหรือแฟนบอลต้องเข้าใจ ใช้คำว่าต้องเข้าใจนะเพราะว่าผม หรือว่าเราไม่สามารถที่จะไปบังคับความคิดใครได้เพราะบางคนก็ เกมอุ่นเครื่องที่ลิเวอร์พูลแพ้แมนยู 4-0 ที่ราชมังก็ด่า JK บ้างว่าจัดทัพแบบนี้ นะครับปอดแหกบ้างละใจไม่สู้บ้างละไม่เห็นแก่แฟนบอลที่เสียค่าตั๋วเข้าไปบ้างละ คือผมอยากจะถามเพื่อนๆนะครับว่าเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้แมนยูที่ราชมังเนี่ยนะครับ4-0ถามว่า เสียใจไหมมันก็นะตามภาษาด้วยแมตช์แห่งศักดิ์ศรีรู้สึกว่ามันแพ้เยอะไปหน่อยนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของทีมเราก็ต้องเข้าใจทีมเข้าใจ JK ด้วยนะครับแล้วผมถามแฟนบอลไทยนิดนึงว่า ระหว่างแฟนบอลไทยที่เสียเงินซื้อตั๋วครั้งเนี้ยนะครับซึ่งเราก็ต้องเต็มใจอยู่แล้วถูกไหมเราอยากไปดูเราก็ต้องเต็มใจที่จะจ่ายค่าตั๋วไม่ว่าจะถูกจะแพง กับแฟนฟุตบอลที่อังกฤษ ที่เขาจ่ายค่าตั๋วรายปีจ่ายค่าตั๋วรายสัปดาห์เพื่อที่เข้าไปดูลิเวอร์พูลเตะทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์นะมีแพ้มีชนะมีเสมอนะ บางแมตช์ก็โดนคู่แข่งยำ7ลูก8ลูกนะ ผมคิดว่าแบบนั้น เขาน่าจะเสียดายเงินมากกว่าเราหรือเปล่า นี่พูดในฐานะแฟนบอลนะครับไม่ได้ดูว่าท่านอยู่ประเทศไทยหรือว่าลิเวอร์พูลเดินทางมาที่ไทย เพราะฉะนั้น3สิ่งที่แฟนบอลแฟนลิเวอร์พูลต้องเข้าใจทีมหรือเข้าใจสโมสรก็คือ1เรื่องของปัญหาการบาดเจ็บ ตอนนี้สัญญาณไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตคร่าวๆกันแล้วกันนะครับพูดถึงเรื่องนี้1เรื่องของปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะ2 ความเข้าใจในระบบของนักเตะใหม่ แล้วก็ 3 การพิสูจน์ตัวเองของ นักเตะในชุดสำรองนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะต้องแฟนลิเวอร์พูลต้องเข้าใจในช่วง pre-season หรือในช่วงโปรแกรมอุ่นเครื่องก่อนที่จะเปิดฤดูกาล ว่าผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชเนี่ยจะต้องทำให้ทีมพร้อมที่สุดกับการเปิดฤดูกาลใหม่เพื่อ เป้าหมายในการไล่ล่าความสำเร็จหรือ ในการที่จะพาทีมไปสู่เป้าหมายของแต่ละสโมสรอย่างลิเวอร์พูลตอนนี้ความคาดหวังค่อนข้างสูง นะครับความคาดหวังนี่สูงมาก จนทำให้เรารู้สึกว่า นักเตะทุกคนเนี่ย จะต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง อ่อนไหวไม่ได้ ความกดดันวิ่งเข้ามาหาทุกนัดที่ลงสนามถ้าชนะ เสมอตัว ถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันคือหายนะเลยครับ เพราะความคาดหวังมันสูง และยิ่งในยุคนี้มีแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของโจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอลาอีกมันยิ่งทำให้ นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนรวมถึงผู้จัดการทีมรวมถึงแฟนๆมันผ่อนแรงลงไม่ได้ความตึงเครียดมันเข้าสู่ สมองของนักเตะทุกคนเราในฐานะแฟนบอลเราจะไปก่นด่าอะไรมากมายไม่ได้เพราะเราไม่ได้ลงไปแข่งเอง เชียร์ได้วิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ อ่ะทีนี้ไปไล่กันทีละข้อไอ้3สิ่งที่ว่านี้นะครับ ตอนนี้สัญญาณเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บเริ่มส่งสัญญาณแล้วก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยในช่วง pre-season นี้ของลิเวอร์พูลทั้งที่ JK พยายาม จะทำให้มันดีแล้วตั้งแต่เกมที่แพ้กับแมนยู นะแฟนลิเวอร์พูลบางคนที่ด่า JK เนี่ยก็ลอง หายใจเข้าลึกๆนะครับแล้วลองเปิดใจมองในมุมมองของ JK และสตาฟโค้ชว่าทำไมเขาถึงจัดตัวแบบนั้น เขาไม่เห็นใจ แฟนบอลเขาไม่ให้เกียรติแฟนบอลชาวไทยที่เสียเงินค่าตั๋วเข้าไปหรือทำไมถึงจัดตัวแบบนั้น ไม่มีศักดิ์ศรีเลยหรือแต่ตอนนี้ ผ่านมาอุ่นเครื่องแค่2นัดในการทัวร์เอเชียเตะกับแมนยูที่ราชมังที่กรุงเทพประเทศไทยแล้วก็ไปเตะที่ สิงคโปร์กับคริสตัลพาเลซก่อนจะบินกลับไปที่ยุโรปเพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวก่อนที่จะเล่นแมตช์อุ่นเครื่องอีก2นัดก่อนที่จะเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์กับแมนซิตี้ในวันที่30ตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลมีปัญหาการบาดเจ็บแล้ว4คน แล้ว4คนเนี้ยถือว่าเป็นชุดใหญ่ นะครับถือว่าเป็นชุดใหญ่ทั้งตัวจริงตัวสำรองอันดับแรกเลยคือคนที่อาการหนักสุดคืออเล็กซ์ อ็อกเลตเชมเบอร์เลน คนนี้เพิ่งเจ็บในเกมกับคริสตัลพาเลซจังหวะง้างเท้ายิงมุมแคบ หลังจากนั้นเจ้าตัวทรุดลงไปนั่งกับพื้นล่าสุดอัปเดต เจมส์เพียสเองก็รายงานสายข่าวหงแดงก็บอกว่า มีปัญหาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย JK เองก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่บอกว่าอ็อกเลตแชมเบอร์เลนเคยมีปัญหาการบาดเจ็บต้องพักยาวตลอดซีซั่นคือเจ็บช่วงปลายซีซั่นนี้แล้วยาวข้ามปีไปอีกซีซั่นหนึ่ง เพื่อนๆคงจำได้ดีซึ่งนั่นคือเหตุการณ์ที่ผมไม่สามารถจะไปตำหนิหรือด่าอะไรอ็อกเลตแชมเบอร์เลนได้เพราะนักเตะที่เจ็บข้ามปีข้าม ข้ามเดือนแบบนั้นน่ะ โอกาสที่จะเกิดอาการแหยงเกิดอาการหวั่นวิตกในหัวสมองว่าฉันจะเจ็บอีกไม่ได้ฉันจะเจ็บหนักไม่ได้แม้ว่าใจมันจะสู้แม้ว่าใจมันต้องการพิสูจน์ตัวเองแต่พวกเราเนี่ย ไม่ได้เข้าใจนักเตะเพราะคิดว่าเฮ้ยมึงเป็นนักเตะลิเวอร์พูลมึงต้องทำผลงานให้ดีเนี่ยมึงไม่ดีก็คือก็ด่าบางคนคือด่าแรงเกินไปด่าได้วิจารณ์ได้แต่บางคนมันด่าแรงเกินไป นะเพราะฉะนั้น ออกเลตแชมเบอร์เลนตอนนี้ จะขายเพื่อเอาเงินมา ก็ไม่ได้เพราะปัญหาการบาดเจ็บแบบนี้คงหลายทีมที่อยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมหรือแอสตันวิลล่าของเฮียเจิดก็คงไม่อยากจะเสี่ยง กับสภาพร่างกายของอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน นะครับไม่รู้ว่าจะต้อง ยาวขนาดไหนจะพร้อมกับซีซั่นต้นซีซั่นนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบ อีกหนึ่งคนที่น่าห่วงก็คืออาริซอนเบเกอร์นะครับ อันนี้ผมก็แวบๆเห็นมาพักหนึ่งแล้วก็เกมที่เล่นกับคริสตัลพาเลซก็ไม่ได้ลง นะครับก็เป็นอาเรียนลงมาก่อนแล้วก็ ผู้รักษาประตูมือ4มือ5ดาวรุ่งอะไรก็ทยอยลงมาในช่วงครึ่งหลัง นะครับ อาริซอนเนี่ยข่าวดีเล็กๆก็คือ JK บอกว่าอาจจะทันนะครับหรือเจมส์เพียสเองก็รายงานว่าอาจจะทันเกมนัดชิงคอมมูนิตี้ชิลด์กับแมนซิตี้วันที่30ใช้คำว่าอาจจะ และอีกหนึ่งคนที่หายไปตั้งแต่เกมกับแมนยูที่ราชมังก็คือดิโอโกโชต้า ดิโอโกโชต้าดูเงียบๆตอนลิเวอร์พูลซ้อมนะครับวันที่11ตอนทุ่มครึ่งเนี่ยผมก็นั่งดูถ่ายทอดสดที่ลิเวอร์พูลซ้อมที่ราชมัง ผู้สื่อข่าวช่อง3เนี่ยยังพูดถึงอาการอากัปกิริยาภาษากายของโชต้าดูเงียบๆดูไม่ค่อยร่าเริง และแล้วพอวันที่12ที่ลงเล่นกับแมนยูเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกับ โชต้าไม่ได้มีส่วนร่วมเลย นะครับไม่ต้องพูดถึงเกมกับพาเลสที่สิงคโปร์ นี่ก็บาดเจ็บ แล้วโชต้าก็ดูเหมือนว่าอาการจะหนักกว่าอาริซอน ซึ่งอาจจะพลาดเกมกับ แมนซิตี้คอมมูนิตี้ชิลด์ที่30แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทันเกมนัดเปิดฤดูกาลกับฟูลแลมวันที่6สิงหาหรือเปล่า เท่านั้นยังไม่พอยังมีโจโกเมสอีกหนึ่งคน นะครับที่ก็พลาดในเกมล่าสุดกับคริสตัลพาเลซเหมือนกัน สรุปทั้ง4คนนี้ เป็นนักเตะชุดใหญ่ นะครับอาริซอนเนี่ยเป็นตัวจริงแน่ๆ โชต้า ก็เป็นตัวสำรองเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆส่วนออกเลตกับโกเมสก็เป็นตัวเลือกรองลงไปแต่ทั้ง4คนนี้คือขุมกำลัง ที่เราก็ไม่อยากจะขาดใครไปแม้ว่าทั้งโกเมสทั้งออกเลตแชมเบอร์เลนแฟนลิเวอร์พูลหลายคนอาจจะไม่ค่อย happy กับผลงานเท่าไหร่ นี่คือเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บลิเวอร์พูลสอเขาไม่ดีเลยไม่ดีเลยนะครับแล้วภาวนาว่าทั้ง4คนนี้โดยเฉพาะอาริซอนโชต้าและโกเมสเนี่ยให้หายเจ็บทันนัดเปิดฤดูกาล ขอให้ทันนัดเปิดฤดูกาลครับคอมมูนิตี้ชิลด์กับแมนซิตี้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้วอน นะจะหายไม่หายก็ไม่เป็นไรแต่เกมวันที่6สิงหากับฟูลแลมควรจะต้องพร้อมนักเตะชุดใหญ่ทั้งตัวจริงตัวสำรองต้องพร้อม ไม่เช่นนั้นแล้วศึกหนักแน่นอนโดยเฉพาะแมนซิตี้กำลังลุยแหลกกับการเสริมทัพ เรียกว่าตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับ ส่วนประเด็นที่2ที่แฟนลิเวอร์พูลต้องเข้าใจแฟนบอลต้องเข้าใจด้วยก็คือ เรื่องของนักเตะใหม่นะครับที่จะมาเล่น กับทีมสโมสรใหม่ มันอยู่ในช่วงการปรับจูนกันนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่า ดาร์วินนูนเยสเนี่ยนะครับเทรนต์บอกว่า เขาเรียกอะไรเขาเชื่อมั่นว่าอีกหน่อย ทั้งนูนเยสทั้งตัวเขาแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนี่ย จะปรับจูนเข้าหากันได้แล้วจะทำผลงานได้ดี จากการเปิดป้อนไม่ว่าจะเป็น ที่ทางการวิ่งนะครับนูนเยสเองก็ต้องมาศึกษากับทางเพื่อนร่วมทีมว่าบอลจากทางซ้ายทางขวามีวิธีการเปิดมีจุดคลิกจุดโฟกัสจุดนัดพบยังไงส่วนเพื่อนร่วมทีมก็จะต้องศึกษา อุปนิสัยในการเป็นสไตรเกอร์หมายเลข9นะครับของนูนเยสด้วยว่ามีพฤติกรรมมีนิสัยใจคอในการวิ่งหรือชอบวิ่งไปในทิศทางไหนจะเปิดบอล เรียดเปิดบอลระดับเข่าเปิดบอลระดับตัวหรือเปิดบอลโด่งเข้าไปอันนี้ก็เป็นการศึกษาเรียนรู้กันซึ่งเทรนต์บอกว่า ก็มั่นใจว่าเดี๋ยวก็จะต้องปรับกันได้ ต่างคนต่างเชื่อมั่นกันนะครับส่วน JK เองก็แน่นอนแฮปปี้กับผลงานในเกมอุ่นเครื่องกับคริสตัลพาเลซแม้ว่าจะยังไม่มีประตูของนูนเยสก็ตาม นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง เข้าใจด้วยว่านักเตะใหม่เนี่ยแม้ว่าจะเล่นอยู่ในลีกเดียวกันมันก็ไม่สามารถที่จะมาปรับแล้วเปี้ยงได้ทุกคน ยิ่งดาวิดนูนเยสมาแล้วก็มีปัญหาเรื่องของภาษาด้วย นะครับฟาบิโอคาวันโย เล่นที่อังกฤษเรื่องภาษาไม่มีปัญหาแต่ด้วยประสบการณ์เลเวล นะครับอาจจะต้อง up นิดนึงแต่คาวันโยเองหลุยส์กาเซียนะครับอดีตตำนานของลิเวอร์พูลคนหนึ่งก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่า เชื่อมั่นว่าฟาบิโอคาวันโยน่าจะเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ได้คล้ายๆกับเจมส์มิลเนอร์คือเล่นได้ตั้งแต่กลางยันหน้าเลย นะครับตัว box to box ได้ตัวปั้นเกม playmaker ได้หรือเล่นหน้า3ได้ตัวริมเส้นด้านกว้างได้ นะครับเหมือนที่เขาเล่นกับเกมอุ่นเครื่องกับคริสตัลพาเลซก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับดีในระดับหนึ่งนั่นคือนักเตะใหม่นี่เรายังไม่เห็นคาวินแรมซี่เลยนะคาวินแรมซี่นี่ยังไม่เห็นเลยนะครับ หรือเห็นแล้วผมจำหน้าไม่ได้ก็ไม่รู้ ส่วนสุดท้ายเลยก็คือการพิสูจน์ตัวเองของนักเตะขุมกำลังสำรองครับอันนี้คือเรื่องสำคัญขุมกำลังสำรองเราเจ็บไปแล้ว 2-3 คนเนี่ยก็คือออกเลตเชมเบอร์เลนโกเมสรวมถึงโชต้าด้วยตอนนี้ผมจัดอยู่เป็นนักเตะสำรองไปแล้วสำหรับโชต้า แล้วยิ่งมาเน่ไม่อยู่ด้วยเนี่ยทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเองว่า pre-season นี้จะทำให้ JK และสตาฟโค้ชมั่นใจว่าจะขึ้นมาทดแทน มาเป็นขุมกำลังสำรองให้มันดูแบบ ยิ่งใหญ่ กวาดสายตาไปที่ซุ้มม้านั่งสำรองเนี่ยให้มันดูว่าโอ้ว้าวเหมือนช่วงที่ เดือนมีนาเมษาพฤษภาของลิเวอร์พูลขุมกำลังของลิเวอร์พูลตอนนั้นคือว้าวมาก ก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นซึ่งแน่นอนครับนักเตะตัวสำรองดาวรุ่งที่เข้ามาใหม่หรือดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของสโมสรต้องพิสูจน์ตัวเองนี่คือ3สิ่งหลักๆที่ผมมองว่า ผู้จัดการทีมทุกทีมต้องทำให้มันได้ ต้องทำให้มันได้แล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาการบาดเจ็บต้องพยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้มันเกิดข้อ2กับข้อ3เรื่องการ ให้นักเตะใหม่ปรับ ระบบนะเข้ากับระบบของทีม เข้ากับรูปแบบการเล่นของทีมแล้วก็เรื่องของการดันพวกดาวรุ่งพวกตัวสำรองขึ้นมาให้พิสูจน์ตัวเองยกระดับตัวเองขึ้นมาให้มันมีการแข่งขันระดับสูงเหมาะกับการที่จะไปไล่ล่าความสำเร็จกับทีมที่สุดยอดอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อันนี้พวกเราต้องเข้าใจทีม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาพูดคุยกับเพื่อนๆแฟนลูกหนังนะครับในมุมมองนี้ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ของแฟนบอลบางท่านที่ อาจจะไม่ค่อย happy กับผลงานของ JK ในช่วง pre-season เท่าไหร่แต่ท่านก็ต้องเข้าใจว่า pre-season มันคืออะไรการอุ่นเครื่องมันเพื่ออะไรถ้าท่านเข้าใจความหมายของคำสองคำนี้ผมว่า น่าจะลดดีกรีความร้อนแรงของความรู้สึกลงได้บ้างนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับกับพ่ออุ้ม Football Life ครับผมนะครับแล้วก็สินค้าของทางช่องนะครับก็ยังจัดจำหน่ายเหมือนเดิมขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่กายาไวท์โซฟนะครับก็ละ29 บาทเท่านั้นนะแล้วก็รวมถึงตรีชดาบอดี้เซรั่มนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นรักแร้เหงื่อเยอะเหงื่อใครเยอะนะครับรวมถึงส้นเท้าแตกก็เพียงแค่ซองละ59ยกกล่อง10ซอง399เท่านั้นจากราคาเต็ม590นะครับสนใจก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้หรือสั่งซื้อได้ที่ 0929707118 ฝากเอาไว้ด้วยทั้ง2รายการนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับกับพ่ออุ้ม Football Life ผมสวัสดีครับ